สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราก็จะมาอ่านสนุกกับทำนองเสนาะค่ะ เย
เย้
้
การอ่านทำนองเสนาะหมายถึงการอ่านบทประพันธ์โดยใช้กลวิธีทางเสียงเป็นสื่อถ่ายทอดเรื่องราวอารมณ์และความหมายที่ผ่านการตีความของผู้อ่านออกมาเป็นจังหวะและท่วงทำนองต่างๆตามประเภทของคำประพันธ์จนทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกคล้อยตามและเกิดอารมณ์ร่วมไปกับผู้อ่านที่เกิดอรรถรสและสุนทรียรสของภาษา และการอ่านทำนองเสนาะยังเป็นแนวทางและเครื่องมือเพื่อเสริมสร้างให้นักกวีและผู้อ่านหรือผู้ฟังเข้าถึงอรรถรสและสุนทรียรสของวรรณกรรมได้อย่างลึกซึ้งกว่าการอ่านแบบธรรมดา ซึ่งการอ่านทำนองเสนาะนั้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ผสมกลมกลืนกัน
โดยศาสตร์คือความรู้ในด้านหลักภาษา อักขรวิธี ฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์ประเภทต่างๆ เช่น การอ่านออกเสียงพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ การออกเสียงควบกล้ำ การอ่านคำสมาส และศิลป์คือ การใช้น้ำเสียง ท่วงทำนองและอารมณ์ ผสมผสานกันอย่างพอเหมาะ ซึ่งเรียกว่าศิลปะในการใช้เสียงค่ะ โดยศิลปะการใช้เสียงนะคะ ประกอบไปด้วย 4 ด้านค่ะ คือ 1. การลากเสียง คือการยืดเสียงให้ยาวขึ้น โดยยังคงระดับเสียงสูงต่ำและทำนองเดิมไว้ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเชื่อมคำที่อยู่ต่างวรรคหรือว่าอยู่ในประโยคเดียวกัน แต่ต้องแยกจากกันเพื่อเชื่อมเสียงให้เป็นธรรมชาติค่ะ และ 2. การเอื้อนเสียง คือการเปล่งเสียงอ แล้วลากหวน หรือใช้ลูกคอกระทบเส้นเสียง มักใช้ในเนื้อหาที่แสดงอารมณ์รักหรือว่าโศกเศร้า หรือใช้กับถ้อยคำที่มีความอลังการทางความหมายค่ะ 3. การหวนเสียง คือการลากเสียงจากต่ำขึ้นไปสูง เรียกว่าหวนขึ้น หรือการลากเสียงสูงลงมาต่ำเรียกว่าหวนลง มักใช้กับข้อความที่แสดงอารมณ์โศกเศร้าอย่างลึกซึ้ง และ 4. การกระแทกเสียง คือการเปล่งเสียงด้วยการระเบิดลมออกมากระทบกับฐานกลอนอย่างแรง มาใช้กับบทอ่านที่แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราด โกรธเคืองหรือว่าขึงเครียด หรือบทแสดงความรุนแรงของธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ต่างๆ ค่ะ โดยการอ่านทำนองเสนาะก็จะมีหลายชนิดเลยใช่ไหมคะพี่แป้ง
ใช่ค่ะพี่ลี่แล้วพี่ลี่ทราบไหมคะว่ามันมีอะไรบ้าง
น่าจะมีโคลงฉันท์กาพย์กลอนร่ายถูกไหมคะ
ถูกค่ะแล้วโคลงพี่ลี่ทราบไหมคะว่ามันมีอะไรบ้าง
โคลงนะคะที่คุณก็จะมีโคลงโลกนิตโคลงสี่สุภาพโคลงดั้นน่าจะเป็นโคลงดั้นบาทกุญชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่แป้งทราบไหมคะว่าฉันมีอะไรบ้าง
เท่าที่พี่แป้งทราบก็มี วสันตยุคฉันท์มานวกฉันท์ส่วนกาบก็จะมีกาบยานี11กาบสรางคณาน28ค่ะ แล้วกรล่ะคะพี่ลี่
กลอนนี่คือง่ายเลยค่ะกลอนมีกลอน4มีกลอน6มีกลอน7มีกลอน8มีกลอนสุภาพค่ะส่วนร่ายนะคะก็จะเท่าที่รู้จักนะคะก็จะมีร่ายยาวแล้วก็ร่ายสุภาพค่ะส่วนนี้นะคะพวกพี่ทั้งสองคนนะคะก็จะมาสอนน้องๆอ่านกาบยานี11ค่ะเรานะคะก็จะมาทำความรู้จักกันค่ะว่ากาบยานี11เป็นยังไงนะคะแล้วก็มีวิธีการอ่านยังไงนะคะพร้อมกันยังคะน้องๆโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ไปกันเลยค่ะ
อ่าน เขาไปยังเอ่ย
เราก็จะมาทำความรู้จักกับยานี 11 กันเลยนะคะ โดยน้องๆนะคะ สามารถดูภาพจากทางด้านซ้ายมือประกอบไปกับที่พี่อธิบายนะคะ ฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี 11 นะคะ ใน 1 บทจะมี 4 วรรคค่ะ โดยวรรคหน้านะคะจะมี 5 พยางค์ค่ะ ส่วนวรรคหลังนะคะจะมี 6 พยางค์ รวมทั้งหมดเป็น 11 พยางค์ค่ะ จึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 และทั้งบาทเอกและบาทโทนะคะ จะมีจำนวนคำที่เท่ากันค่ะ และกาพย์ยานี 11 นะคะ จะมีการสัมผัสระหว่างวรรคและสัมผัสระหว่างบทค่ะ โดยใน 1 บทนะคะ ก็จะมีสัมผัสคู่ค่ะ โดยสังเกตจากวรรคที่ 1 ของบทที่ 1 นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1เนี่ยจะสัมผัสกับคำที่ 1 2 หรือ 3 ของวรรคที่ 2 ค่ะ และคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะ ก็จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ค่ะ และสัมผัสระหว่างบทนะคะ คือการที่พยางค์สุดท้ายของบทต้นนะคะ สัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่ 2 ในบทถัดไปนั่นเองค่ะ
เมื่อครู่เราได้ทำความรู้จักกับกาพย์ยานี 11 กันไปแล้วนะคะ ถัดมาเราจะไปทำความรู้จักหลักการอ่านกาพย์ยานี 11 กันค่ะ การอ่านกาพย์ยานี 11 จะต้องแบ่งวรรคการอ่านคำในแต่ละวรรคเป็นวรรคหน้าเว้นจังหวะ 2-3 คำ วรรคหลังเว้นจังหวะเป็น 3-3 คำ โดยขึ้นต้นด้วยเสียงปกติในวรรคที่ 1 และ 2 ถ้าวรรคที่ 2 มีเสียงตรีจัตวาลงท้าย ให้ลากทำนองขึ้นเพื่อเอื้อน ต่อมาใช้เสียงที่สูงกว่าในวรรคที่ 3 และกลับมาใช้เสียงปกติในวรรคที่ 4 ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นการดูสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ ให้น้องๆสังเกตว่าวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล หลักการนะคะคือคำสุดท้ายของวรรคที่1เนี่ยจะต้องสัมผัสกับคำที่ 1 2 หรือ 3 ของวรรคที่ 2 ในที่นี้นะคะคำว่าค้าก็จะสัมผัสกับคำว่าค่าคือคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการสัมผัสของคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ค่ะ ในที่นี้คือคำว่าไกลและไปค่ะและถัดมานะคะก็จะเป็นการสัมผัสระหว่างบทค่ะ ให้น้องๆสังเกตว่าวรรคสุดท้ายของบทที่1นะคะ จึงจะได้สินค้ามาจะสัมผัสกับวรรคที่2ของบทถัดมานะคะ ก็คือเป็นสำเภาอันโสภา การสัมผัสระหว่างบทของอันนี้นะคะ คือคำว่ามาและพาสัมผัสกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะพี่ลี่แล้วก็พี่แป้งนะคะ ก็จะมาอ่านทำนองเสนาะของบทวิชาเหมือนสินค้าให้น้องๆฟังกันค่ะ ไปกันเลย วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยาง สองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาสายเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียง ตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล่องแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตางเป็นลาตาฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคม ยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามา คือวิชาอันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้านการวิชา จากที่พี่ลี่แล้วก็พี่แป้งนะคะ ได้นำเสนอความรู้ให้น้องๆฟังไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทบทวนความรู้ค่ะว่าเราจำได้หรือเปล่าก็คือการตอบคำถามให้ได้นั่นเองค่ะ โดยคำถามแต่ละข้อนะคะ จะใช้เวลา 10 วิค่ะ 10 วินาทีนี้เนี่ยน้องๆจะต้องเลือกคำตอบให้ได้นะคะว่าตอบข้อไหน เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 การอ่านทำนองเสนาะเกิดจากสิ่งใดมาผสมกลมกลืนกัน
ตอบข้อขอไข่ค่ะ คือศาสตร์และศิลป์นั่นเองค่ะ
ข้อที่ 2 ศิลปะในการใช้เสียงประกอบไปด้วย 4 ข้ออะไรบ้าง
ตอบข้ององูค่ะ คือการลากเสียง การเอื้อน การหวนเสียง แล้วก็การกระแทกเสียงค่ะ
ข้อที่ 3 กาพย์ยานีบทหนึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ตอบข้อคอควายค่ะ คือ 1 บทประกอบด้วย 4 วรรค วรรคหน้า 5 พยางค์ และวรรคหลัง 6 พยางค์ค่ะ
ข้อที่ 4 การอ่านกาพย์ยานี 11 จะต้องแบ่งจังหวะการอ่านคำในแต่ละวรรคอย่างไร
ตอบข้ององูค่ะ วรรคหน้าเว้นจังหวะ 2-3 คำ ส่วนวรรคหลังเว้นจังหวะ 3-3 คำค่ะ
ข้อ 5 ตัวอย่างบทอ่านกาพย์ยานี 11 ชื่อว่าอะไรคะ
ตอบข้อกอไก่ วิชาเหมือนสินค้าค่ะ จากที่ได้เล่นตอบคำถามทบทวนความรู้ไป น้องๆตอบได้กี่ข้อกันคะ อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ พวกพี่ก็หวังว่าน้องๆจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ